หวั่นล้มละลาย ขอคนไทยทั้งประเทศช่วยเหลือ เปิดบ้านเอ๋ ไพโรจน์ เคลียร์เรียก สี่สิบเจ็ด ล้าน ห้ามภรรยาเก่าเข้าบ้าน โพสต์คลิปวิดีโอ เอ๋ ไพโรจน์ สังวริบุตร นักแสดงมากฝีมือ และผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว ได้กล่าววิงวอนขอความช่วยเหลือ ทั้งทางโรงภาพยนตร์ในการจัดรอบฉายให้มากขึ้น และเชิญชวนให้ไปชมภาพยนตร์เรื่องดังกล่าว กล่าวว่าช่วยผมด้วยนะครับ เพราะไม่อย่างนั้นผมล้มละลายแน่ และกล่าวต่อว่า คือเมื่อคืนผมได้รับแจ้งจากเมเจอร์ว่าเขาจะเพิ่มโรงให้ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเพิ่มให้มากน้อยแค่ไหน หรือว่าจะครอบคลุมพื้นที่ใดบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผมไม่รู้ว่ามันจะตอบโจทย์ตามที่ร้องขอไปไหม ก็คืออย่างให้มาเป็นรอบเช้า รอบเที่ยง บ่ายโมงอย่างนี้ มันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่เขาทำงาน เขาดูไม่ได้เลย อย่างที่เขานำเสนอ หรือนัดกับพ่อแม่ที่เขาไม่สามารถไปได้ เพราะฉะนั้นผมอยากจะวิงวอนทุกคน ช่วยผมหน่อย ช่วยดูหน่อยว่าพื้นที่ที่อยู่ใกล้คุณ มีโรงไหนบ้างที่เขานำกลับมาเข้าแล้วถ้ามีบอกให้เขาช่วยกระจายข่าวบอกผมหน่อย บอกหน่อยว่าถ้าจะดูให้รีบไปดู ถ้าอย่างนั้นจะเข้าข่ายว่าก็เปิดให้ดูแล้วก็ไม่มีคนดู แต่แน่นอนครับ เขาเปิดโรงให้ แต่ว่าคนไม่รู้ว่าเปิด ก็แน่นอนว่าจะไปดูไม่ได้ดู ภาพยนตร์เรื่องอลวนห้าที่ลงทุนกว่า สามสิบ ล้านเคยมีข่าวข่าวเรื่องปมปัญหาภรรยาเก่า ภรรยาคนแรก ผู้เป็นแม่ของทายาททั้งสามคนนั้น โดยลูกคนเล็ก น้องพีค รวิกร สังวริบุตร ได้ออกมาเปิดใจผ่านทางสื่อว่า เอ๋ ไพโรจน์ผู้เป็นพ่อ ถอนชื่อแม่ผู้ให้กำเนิดออกจากบ้านพักที่จังหวัดกาญจนบุรี หลังจากที่แยกทางกัน อีกทั้งยังไม่อนุญาตให้อดีตภรรยาและทายาททั้งสามคนเข้าบ้านเอ๋ ไพโรจน์จะออกมาชี้แจงในมุมของตัวเองไว้ว่า คือแต่เดิมเมื่อก่อนแต่งงานอยู่ด้วยกัน เราเป็นเจ้าบ้านอยู่ทางกรุงเทพ สร้างบ้านกี่หลังเราก็ต้องเอาคนอื่นไปใส่ชื่อไว้ แล้วบ้านที่กาญจนบุรี ผมเป็นเจ้าของบ้านหลังนั้นครับ แต่ภรรยาเข้าไปเป็นเจ้าของบ้าน เพียงแต่ที่ผมดำเนินเรื่องไป เพียงเพราะว่าผมอยากได้สิทธิ์คืน แน่นอนเราเป็นเจ้าของบ้านจะเอาตัวเราเองไปเป็นเจ้าบ้าน จริงๆแล้วโดยหลักการเขาจะต้องย้ายเข้าทะเบียนบ้านกลาง เราก็ไม่ได้ทำขนาดนั้น แค่เข้าไปเป็นเจ้าบ้าน แล้วให้ภรรยาเก่า แม่ของน้องๆทั้งสามคนเขาเป็นลูกบ้านเท่านั้นเอง ไม่ได้เจตนาจะดึงชื่อออก ปัจจุบันนี้เจอภรรยารักสุดท้ายที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่ก็ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันแต่อย่างใด